ส่งมอบงานปูแผ่นพื้นห้องฟิตเนสจากร้าน Homefittools ราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นแค่หลักร้อยก็ได้ห้องฟิตเนสสุดหรู โทนสีดำดุ ใครกำลังอยากปูแผ่นพื้นมาชมคลิปเต็มกันได้เลยสำหรับโครงการนี้นะครับผมมีขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ แปดสิบ ตารางเมตร ทางเราก็เลยจัดแผ่นปูพื้นรุ่น ซี หนึ่ง มาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการทำงานจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน นี่ก็คือพื้นที่หน้างานที่เราจะมาปูแผ่นยางกันวันนี้นะครับผม โจทย์ที่ลูกค้ายื่นมาให้ทาง Homefittools เนี่ยคือต้องการปูแผ่นยางเต็มห้อง เพื่อรองรับการลงเครื่องออกกำลังกายที่กำลังจะมาถึง และต้องการตัวแผ่นที่ทนทานต่อการใช้งานทำความสะอาดได้ง่ายและใช้งานได้ในระยะยาว สำหรับแผ่นยางที่เราเอามาลงให้นะครับผมจะมีชื่อรุ่นว่ารุ่น ซี หนึ่ง ครับผม ซึ่งแผ่นยางรุ่นนี้นะครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่เป็นขนาด หนึ่ง เมตรคูณ หนึ่ง เมตร มีความหนามากถึง หนึ่ง นิ้วหรือ ยี่สิบห้า มิล ซึ่งเป็นแผ่นที่ตรงกับโจทย์ที่ลูกค้ามอบมาให้มากที่สุด ทั้งทำความสะอาดง่าย แผ่นมีความทนทานต่อการใช้งานและซับเสียงได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับระยะเวลาในการปูแผ่นนะครับผมช่างเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง มากหรือน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่ที่จำนวนแผ่นและความยากของหน้างาน ทุกการติดตั้งของเราทำโดยช่างที่ชำนาญการจากร้าน Homefittools นะครับผม รับประกันงานหลังติดตั้งทุกเคส มีปัญหาหรือสงสัยอะไรสามารถ feedback กลับมาทางร้านได้ตลอดครับผม และนี่คือรีวิวการติดตั้งแผ่นปูพื้นห้องฟิตเนสด้วยแผ่นยางรุ่น ซี หนึ่ง จากร้าน Homefittools นะครับสำหรับใครที่ต้องการปูแผ่นยางออกกำลังกาย หรือลงเครื่องออกกำลังกายไว้ในบ้านหรือโครงการต่างๆเนี่ยสามารถทักหาทาง Homefittools ได้ตลอดเวลานะครับผมทางเราเนี่ยมีบริการเข้าดูหน้างานเพื่อออกแบบ และทำใบเสนอราคาพร้อมจบดีลภายในวันเดียว หน้าร้านของเรานะครับผมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม หรือสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง